ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะเข้ามาพบกับการ เปลี่ยนแปลงอีเวนต์ใหม่เป็นอีเวนต์จี้เนาะ ก็จะเป็นจี้อ่าแลกเปลี่ยนหลุมดำแล้วก็ ชาร์จโล่ก็ก็คือเรียกกันว่าโดรนสร้างโดรนสร้างโล่ ก็จะเห็นเห็น เห็นเห็นบ่อยใน ในเซิร์ฟเกาหลีอะค่ะ วิธีการตามหา วิธีการตามหานะคะ ก็ต้องใช้ S สี่ อัน แล้วก็ใช้ A ชิ้นส่วนโดรนสีน้ำเงิน A สอง แล้วก็ชิ้นส่วนโดรนสีแดง A สอง อัน ชิ้นส่วน โดรนสีอะไรอะ โดรนที่ยังไม่เสร็จอะ A บวก สอง อัน ทุกอย่างต้องได้อย่างละสองอัน ก็คือถ้าหาสี่อันก็ต้องแปดใช่ไหม แปดเราก็จะได้ S ธรรมดามา แล้วก็ ถึงจะได้โดรน สร้างโล่โดรนชาร์จโล่ก็ได้ เรียกกันง่ายๆเนาะ ก็ก็มีถ้ามีก็ดีนะ เพราะว่าต่อไปอะ ที่เขาบอกว่าหลุมดำจะไม่สำคัญ ก็เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเข้ามาแทน แล้วก็ดูลืมไปว่าดูกิจกรรมการเล่นนะ กิจกรรมการเล่นก็มาดูในรูปแต่ว่าถ้าเราเข้าไปเล่นแล้ว กิจกรรมการเล่นเขาจะให้อะไรเราบ้าง ก็ ถ้าเล่นทัวร์ได้ก็จะได้ลูกบาศก์แตงโม เล่นลายได้ก็จะได้ ลูกบาศก์เพชร ถ้าเล่น triple ได้เราก็จะได้ วัตถุดิบ แล้วก็ เล่นครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ ก็จะได้ตามแบบที่เขา แจ้งเอาไว้ในนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากได้วัตถุดิบฟรีๆก็มาเล่น ก็จะได้ชิ้นหนึ่ง ก็ลดการใช้เพชรลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เรามาดูว่า ไอตัวแรกเปลี่ยนหลุมดำ ถ้าใครมีไอเจ้าหญิงอะ่ะ เออไม่ใช่สิควีนนะเนาะ ถ้าใครมีตัวควีนอ่ะ ก็จะรู้ว่า อ่า ตัวเนี้ย จะ จะ จะเป็นยังไง อย่างน้อยๆมันก็กันตายเราได้เนาะ ก็มาดู อ่า เปอร์เซ็นต์ของมันดีกว่า ถ้าเป็น S ห้าถึงหกสิบสามถึงหกสิบ skill เมื่อเริ่ม turn จะชาร์จโล่ สามารถชาร์จได้หนึ่งชั้น เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีจะใช้โล่เพื่อป้องกัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างหลุมดำก็จะมีโอกาสแลกเปลี่ยนที่ตั้งของหลุมดำกับหลุมขาวใช่ไหม ก็เปอร์เซ็นต์ก็โอเคนะ ก็ใช้ได้อยู่ แต่อย่าลืมนะเซิร์ฟไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยจะมีจริง ก็ถ้า อ่าทำอีเวนต์สำเร็จก็จะได้เพชรคืนในวันที่สิ้นสุดอีเวนต์ตอนหนึ่งทุ่มก็คือวันที่สิบธันวานะคะ วันที่ ตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาเนาะ โอเค มันก็จะมีอีเวนต์ที่ว่า ถ้าสะสม จะ ไม่วัตถุดิบไม่หายไป แล้วก็ถ้าแลกเปลี่ยนวัตถุดิบจะหายไป ก็ อ่านดูได้ใน รูปแตรนะ มันจะบอกอยู่ว่า ถ้าเกิดเราได้ A มาแล้วก็กลายเป็น S เนี่ย เราเอาไป แลกเป็นลูกบาศก์ตัวเนี้ย ลูกบาศก์แห่งแสงแห่งเกียรติยศมันก็จะไม่หายไป แต่ถ้าเกิด เรา ถ้าเกิด ถ้าเกิดตัวเนี้ย ถ้าเราแลกอะในตัว A A A แล้วก็ A บวกก็จะหายไป โอเค งั้นก็ ไม่มีอะไรมาก มาสุ่มให้พี่ๆเพื่อนๆดูเลย พอดีไอ้ตัวเนี้ยมันอัดได้ไม่นาน แต่เวลาเราสุ่มอะไรมันจะใช้เวลานานไง ก็เลย อ่า มันได้สามสิบสามนาทีอะ ก็เลยไม่แน่ใจเพื่อนๆว่า จะสุ่ม ให้ดู จะสุ่มได้ไหม เดี๋ยวลองแล้วกันเนาะ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีอะ เจ๊งบงหน้าจอแตกเลย เกลือนะคะ เกลือ อ่ะ ไปเกลือ ค่อนข้างจะค้างนิดนึงนะ ยังไงดีเนี่ย <laughs> โอ้ย ค้าง ค้างค่ะเพื่อนๆ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ บลูทูธก็ดับ อ้าว เฮ้ย ได้วัตถุดิบมาเลยเว้ย เดี๋ยวดูก่อน นะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอา เดี๋ยว เชื่อมบลูทูธใหม่แล้วกัน บลูทูธนี่ช่องค่อนข้างเล่นตัวนะ
The Bluetooth, the Bluetooth device is connected successfully.
คงจะไม่ได้ตามเคย โอ้ได้ เรามาเปิดของดองอีก จน จนจบดีกว่าว่าเราจะได้อะไรมั่งเนาะ ว้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ล่อซื้อหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน คนดูเอานะ เราต้องหาเท่าไหร่แปดชิ้นใช่ไหม ตอนนี้มันมาอย่างละ สรุปแล้วอะไรหายากสีแดงปะ ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่อ่านหน้าเพจเลย ไม่ได้อ่านหน้าเพจเลย แล้วหน้าเพจอะมี อ่า มีอะไร มา มีใคร มีทีมงานมาโพสอะไรแล้วหรือยัง เพราะเมื่อกี้เข้าไปส่องก็ไม่ ไม่เจอใครโพสอะไรนะ ถ้ามันค้างประการใดก็ขออภัยนะ เพราะว่าบลูทูธมันทำ ไม้ตีพริก <laughs> ใครจะเรียกอะไรก็ช่าง แต่นี้จะเรียกไม้ตีพริก ถ้าไม่ค้างก็ไม่ใช่เกมเนาะเอ้ย โอเค เดี๋ยวเราเปิดของดองกันไปจน ครบแล้วล่ะ แล้วเราก็จะเข้ามาดู โอ้โห ซื้อเลยนะ สองเก้าเก้าน่ะ ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อเอา โอเค ก็ถ้าเหลือวัตถุดิบแค่อันเดียวก็ซื้อเอา เดี๋ยวเราขอลองคิดก่อนว่าจะซื้อหรือไม่เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มาดูหน้าตลาดก่อน ไอเทมจำกัดมีอะไรมาบ้าง ว้าว ก็มีมาขายเนี่ย สี่เก้าเก้า ก็จะได้อะไร ซุปเปอร์ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูก่อน สุ่มกันดูแล้วเราจะรู้ว่าอะไร เนาะ เรา เธอคิดว่าเราจะโชคดีอยู่กับตัวไหน ตัวนี้หรือตัวนี้ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ เราว่าแล้วสีแดงต้องหายาก ได้มาสองอันแล้วนะ ยังขาดแคลนสีแดง เราไม่รู้ว่าต้องใช้บัตเจ็ตหรืองบประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าเราสุ่มไปแล้วเหลือสัก หนึ่งพันเนี่ย เราจะไม่สุ่มแล้วนะ ปล่อยให้โชคชะตามันเป็นไป ต่อ ไม่ปิดก็ไม่เป็นไรหรอกก็ทำเพื่อคนดูอะเนาะ เผื่อเขามาดูว่า แล้วเขาจะได้ประเมินว่าเขาจะต้องสุ่มเท่าไหร่ ก็เอาเราเป็นบรรทัดฐานละกันเนาะ โอเค <laughs> เงียบเลยนะ แหม ต่อ ปกติอีเวนต์มันจะเปลี่ยนแปลงวันอังคารแล้วชะไหนมาไอ้นี่วะ น่ะ เห็นไหม เราว่าแล้ว เห็นไหม สีแดงมันต้องหายากแน่ๆเลย เราไม่รู้นะ แต่ เราอะ สีแดงกับ A บวกอะ เออ แต่สีขาวเราได้มาเพียบเลยอะ เพื่อน <laughs> มีแสง แต่ไม่ได้บอก ผิดหวังนะเนี่ย ผิดหวังนะเนี่ย ไปต่อ ว่าจะเก็บเพชรให้ได้สัก หมื่นหนึ่งไม่เคยได้เลยดูดิ ต้องมาเสียกับจี้ที่อยากได้ <laughs> เห็นไหม ทุกคนดูเอาก็แล้วกัน ว่าอะไรมันออกเยอะ ไม่รู้ว่านะถ้าเกิด สุ่มไปแล้วแล้ว เวลา ในบลูทูธ มันโอ้ได้แดงมาหนึ่งแล้ว มันน้อยลงเราก็จะหยุดสุ่มแล้วนะเพื่อนฝูงเพราะว่า เวลาที่ให้อัดมันไม่พอไงมันร้อนโทรศัพท์มันก็ ไม่ให้ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น A บวกก็ไม่มาสีแดงก็มาอันเดียว ขอถ้าได้สักสามอันนะ อ่าเราจะ ยอมเติมสองเก้าเก้าแล้วกัน เราสายเติมอยู่แหละเราไม่ได้วอรี่หรือกังวลหรอกเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ถ้าเกิด เราได้ S สามอันเราจะยอมเติมสองเก้าเก้าแต่ว่าตลาดมึงอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งจบ ขอกูสุ่มก่อน ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับเพื่อน อ่าต่อไปก็รอสีแดงกับ A บวกนะ ก็จะเหลือสามชิ้น ดูเอาละกันว่าอัตราในการออกมันง่ายหรือมันไม่ง่ายยังไง แต่เราก็ว่ามัน ก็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 ยากสำหรับคนเพชรน้อยอย่างเราอะ ดูบนหัวเราเนี่ยมีคนได้ไปเยอะแล้วเนี่ย ไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ อะไรเดี๋ยวอย่าเพิ่งแลกสิ มันค้างอะเนี่ย ไปต่อเพราะว่าอันนี้มันไม่รอเรา เอางี้ เดี๋ยวเราขอไปแลกเอ็ดไว้หนึ่งสักหนึ่งอันแล้วกันเผื่อวัตถุดิบเผื่อช่องมันจะได้ลดลง กับเขาบ้างอะไรบ้างเนาะ ถ้าได้สักสามอันถ้าอีกอันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เราจะขออันนี้เอง เราจะเราจะยังไม่แลกลูกบาศก์นี้ไว้นะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มต่อตอนนี้เพชรเราก็เหลืออยู่สองพันกว่าแต่เราไม่รู้ว่าต้องใช้ เพชรเท่าไหร่แต่เรามั่นใจว่า อาจจะต้องใช้เพชรเยอะ ของดองก็หมด พึ่ง เดี๋ยวคอไป สุ่มต่อ สักตีดหนึ่งนะ เมื่อกี้ว่าจะเปิดคะแนนลัคกี้ขี้เกียจเปิดละ ได้มาแล้ว ก็เป็น สาม ได้มาทั้งหมดสี่ก็เลยสี่ห้าเลยสามสีขาวเนาะ สรุปแล้วสีแดงกับ A บวกนี้ออกค่อนข้างยากนิดนึงแต่ A บวกก็ออกให้นะ สีแดงใช่ไหมที่ยากลูกรักไป ต่อ จ้าบัวลอยได้จ้าวัตถุดิบเครื่องรางจ้า โถ สีแดงอย่าเล่นตัวนักเลยออกมาเถอะ A บวกด้วยนะ A สีขาวด้วยออกมาให้มันครบสัก อย่างละแปดอันอะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเงิน ในธนาคารต้องไปเติม <laughs> โอ้ย อยากได้อันนี้ต้องขายไร่ขายนามาเลยใช่ไหมเนี่ย ไป โอ้สีแดงมาแล้วอันนึงว้าว ดูอัตราการสุ่มแล้วเพชรน่าจะไม่พอถ้าเพชรไม่พอเราต้องทำยังไง ไปซื้อไอเทม <laughs> ใช่ไหมไม่รู้นะแต่ เราเห็นเกาหลีเขามีเล่นอะเราก็อยากมีบ้างอะไรเงี้ย อืมสรุปแล้ว A บวกใช่ไหมที่มันออกยากเนี่ย โอเคคะแนน lucky นะแล้วก็ คะแนน lucky นี่เป็นอุปสรรคต่อการที่เราแบบ ใจนี่มากแหละ ขอปิดน้อยๆได้ไหมเพราะเว้นที่แล้วอ่ะไม่ได้แตะเลยหมาป่าโกลเด้นอ่ะ เก็บเพชรมาเพื่อเว้นนี้โดยเฉพาะโอ้ย ดีใจหมดเลยนึกว่า A บวก เรามีเพชรเท่าไหร่นะเราจำไม่ได้ว่าตอนแรกเดี๋ยวเราจะไปย้อนดูเนาะ เพชรเพชรเพชรเท่าไหร่เนาะ สามพัน สามพันปะสามพันสองปะ ประมาณนั้นแหละ ไม่ได้อะไรเลยไหนเดี๋ยวลองเปลี่ยนมาใช้สุ่มตรงนี้ดู เผื่อมันจะออกดีกว่าตรงนู้น สรุปแล้ว A บวกกับ A แดงของเราเนี่ยใน ไอ ดี ของเราเนี่ยจะสุ่มสองตัวนี้ออกยาก อย่างเงียบสีใจคอไม่ดีเลย หมดไป พันฝ่าฝาแล้วนะพันฝ่าฝาแล้วนะ อู้ สีขาวออกไปแล้ว อะไรเนี่ย ถ้าไม่ดีเราจะเปลี่ยนไปตรงนู้นแล้วนะ เปลี่ยนไปหน้าตลาดแล้วนะ เราคิดว่าไป ไปข้างหน้าดีกว่าตรงนี้ไม่โอเค เราไม่โอเค อะไรวะ ไปดูดิว่าเงินได้อะไรมั่ง ซื้ออะไร ซื้อเพชร ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเราจะได้อะไร ได้อันนี้ ได้อันนี้ เช็ค อ่ะ ไปสุ่ม สุ่มต่อไปเรื่อยๆ เพชรเหลือสักห้าร้อยเราก็พัก เก็บไปทำทุนหน่อยสักห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย ห้าร้อยเพชรอะ ทีแรกบอกพัน ตอนนี้บอกห้าร้อย <laughs> ฉันไม่มีความพอดีเลยฉัน ไปต่อ อยากทำอะไรให้มันเร็วๆนะ แต่แบบ โทรศัพท์ อ้าว ได้อันที่สองแล้วแสดงว่าสีแดงกับ A บวกยากจริง ขออันที่สาม ขอมันง่ายๆเลยนะ ไม่ได้เติมสองเก้าเก้าให้ รู้สึกว่าสีขาวจะครบแล้วนะ หรือเปล่าวะ ไม่ชอบการลีลาของมันอะกว่าจะมันจะ เนี่ยพอเริ่มเข้าได้เอสอันที่สองก็เริ่มยากแล้วนะพวกเธอ มาดูมาส่องดูลัคกี้ก่อนไม่อยาก สีแดงไม่มาเลยนะ ใช่ไหมท่านผู้ชม ถ้าได้อันที่สามนะอันที่สี่ไม่ได้จะยอมเติมเลยเนี่ยพูดตรง บองบองตรงบองตรงเลย ต่อ เฉยอีกแล้ว แค่อีกสี่อันเนี่ยอย่างแดงสี่ A บวกสี่เนี่ย แค่เนี้ยขอได้ไหม หรือว่าเห็นว่าเป็นคนชอบเติมเลยอยากให้เติมหรือยังไงคะ ไป เห็นไหมยากเนาะกว่าจะได้แต่ละอย่างเนี่ย ดูเอานะท่านผู้ชมดูเป็นวิทยาทานว่า ใครอยากทำก็ทำ ใครอยากได้ก็ได้ อันนี้เราเอา ไอ ดี หลักสุ่มให้ดู ว่ามันเออเป็นอย่างนี้ประมาณนี้แต่ส่วน ไอ ดี รองนี่มีเพชร เสียดายเพชรอะก็เลยไม่อยากทำพอมีเพชรบ้างแต่ไม่อยากทำ ครบแล้วล่ะ สีขาวอะเหลือสีแดงกับ A บวก ขอสีแดงสักอันสิ จะได้จบงาน เอ้ยสัก สี่อันอะจะได้จบงานนะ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  โหใจร้ายอะ จี เอ็ม อะ เหลือพันสามแล้วนะ ไม่ใช่เอสนี่ เอสนั่นรู้ว่าไม่มีบุญจะได้มันหรอก <laughs> ต่อ คะแนนลัคกี้ก็ไม่เคยได้เลยนะ <laughs> สีขาวครบแล้ว ท่านผู้ชม สีแดงไม่มาให้ยนเลย ไอดีนี้ไม่ถูกอะไรกับสีแดงปะวะเนี่ย สีแดงไม่มาให้ยนชมเลย อืม คะแนนลัคกี้ก่อน เนี่ย สีขาวนี่เกิน เกินอยากได้ละ ขอสีแดง ขอสีแดง ขอสีแดงได้เปล่า โถดีใจว่ะ เอาไปต่อ เดี๋ยวเราให้เพชรเหลือสักสี่ห้าร้อยเราก็จะเลิกสุ่มแล้วอะ อืมไม่ได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราออกไปรับ อันนี้กันละกันเนาะ อันที่สอง เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ โอ้แปดอัน แปดอัน คือแบ่งมาให้สีแดงกับ ไอ้นี่บ้าง โอเค เราคิดว่า เพชรเราไม่พอหรอก แต่เราก็จะพยายาม ปิดมันมาให้ได้ ด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ ก็ถ้าได้มันก็ดีโดนเนี้ย เพราะว่ามันก็สำคัญนะช่วงนี้คือเราจะไม่ใช้หลุมดำกันแล้ว เราก็ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปแค่นี้ ก็ เดี๋ยวถ้าเราปิดได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ จะมารีวิวให้ดู ก็ให้เพื่อนๆอ่ะ ประเมินเอาว่า มีเพชรเท่าไหร่ แต่เรามีเพชร สามพัน กว่ายังไม่พอ คิดว่าน่าจะต้อง ถ้าจะใช้เพชรต้อง สี่พัน ขึ้นถึง ห้าพัน แต่ถ้าใครดวงดีหน่อย สองพัน มันก็ปิดนะ ถ้ามันอวยอ่ะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย